ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู วันที่ 10 มกราคม 2569 แนวทางวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 4 เจาะ 50 51 เน้น 56 58 เจาะ 40 46 เน้น 41 48 ชุด 3 ตัว 654 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ